เหลืองกรอบน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชมเมนูปลาทับทิมทอดกรอบวันนี้นะคะ ก็หมักไว้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา วันนี้ก็พาท่านผู้ชมเข้าครัวค่ะวันนี้มีเมนูมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะวันนี้ทำหมูตุ๋นยาจีนค่ะเป็นสะโพกหมูนะคะ ที่ในส่วนที่มีหนังติดด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ วันนี้ก็ทำตั้งแต่เช้าแล้วค่ะตอนนี้ก็เป็นทำเป็นไฟอุ่นไว้นะคะคุณผู้ชมดูสิคะเปื่อยได้ที่เลยค่ะคุณผู้ชมน่ารับทานไหมคะเดี๋ยวจะกลับด้านให้ดูนะคะมีหนังด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะในส่วนของหนังนี่คุณพ่อบ้านก็ไม่ทานนะคะก็คงจะเป็นแม่บ้านอเมริกาเนี่ยค่ะทานเองนะคะ ว้าวชิ้นใหญ่มากกลับได้ไหมนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะก็จะเป็นสะโพกหมูติดหนังค่ะคุณผู้ชมเปื่อยได้ที่เลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะละลายในปากเลยนะคะเนี่ยคุณพ่อบ้านของแม่บ้านอเมริกาชอบมากๆนะคะตุ๋นยาจีนนะคะท่านผู้ชมก็ใช้เวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงทีเดียวนะคะก็ตุ๋นด้วยหม้อแรงดันนะคะคุณผู้ชมแต่นี้ก็ ทำไฟอุ่นไว้นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปดูเมนูอีกเมนูหนึ่งค่ะเป็นเมนูทอดปลาทับทิมค่ะคุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ ปลาทับทิม กำลังเหลืองได้ที่เลยค่ะคุณผู้ชมก็พาท่านผู้ชมเข้าครัวนะคะวันนี้ทอดปลาทับทิมทานกับ ส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะกำลังนึ่งข้าวเหนียวด้วยค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาเยี่ยมครัวของแม่บ้านอเมริกานะคะก็เป็นการใช้ชีวิตเรียบง่ายในต่างแดนค่ะก็เป็นครัวบ้านๆนะคะใช้ชีวิตเรียบง่ายก็ทานข้าวเหนียวส้มตำนะคะแล้วก็ทำทอดปลาทับทิมค่ะวันนี้ ก็ทอดแบบไม่ชุบแป้งเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ชอบนะคะไม่ชอบให้แบบว่ามีแป้งนะคะคือพยายามทอดใจเย็นๆไฟอ่อนๆแล้วก็จะกรอบนอกนุ่มในค่ะคุณผู้ชม ก็จะพาท่านผู้ชมไปทำส้มตำทานนะคะ ข้าวเหนียวกำลังร้อนเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ เหลืองกรอบน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชมเมนูปลาทับทิมทอดกรอบวันนี้นะคะ ก็หมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะคุณผู้ชมเตรียมทำอาหารเตรียมหมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะก็หมักแบบธรรมดาเลยค่ะใส่ ผงรสดีนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็หยอกเกลือนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมทิ้งไว้ข้ามคืนเลยค่ะแล้วก็มาทอดตั้งไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็ลงทอดเลยค่ะแล้วก็กลับด้านแค่ประมาณ2ครั้งนะคะ 2-3 ครั้งก็ทานได้แล้วค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเหลืองน่ารับทานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เมนูอาหารเย็นของแม่บ้านอเมริกาค่ะทอดปลาทับทิมแล้วก็ส้มตำข้าวเหนียวค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเมนูอาหารเย็นของคุณพ่อบ้านนะคะก็เป็นสตูหมูนะคะที่ตุ๋นไว้นะคะให้คุณพ่อบ้านทานเป็นอาหารเย็นค่ะกำลังเปื่อยแล้วก็น่ารับทานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมก็ ทานกับ Wiener bread นะคะทุกคนอุ่นร้อนๆนะคะแล้วก็สลัดนิดหน่อยค่ะทานกับ honey French นะคะ ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมอร่อยมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นเมนูอาหารเย็นของคุณพ่อบ้านนะคะ เสร็จอีกหนึ่งเมนูค่ะคุณผู้ชมก็เป็นส้มตำนะคะปูปลาร้าค่ะใส่พริกแห้งนะคะทุกคนก็เป็นส้มตำสูตรบ้านๆเลยค่ะก็พี่หนิงชอบทาน ง่ายๆนะคะส้มตำก็ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะคะคุณผู้ชมก็วันนี้ก็ ทานกับปลาทับทิมค่ะ ลวกผักนะคะคุณผู้ชมกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะก็ได้เมนูสุดโปรดของแม่บ้านอเมริกาแล้วค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็รับชมวิดีโอค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านอเมริกาในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาทานอาหารเย็นด้วยกันค่ะคุณผู้ชม